อุงเอิงขอโทษยูครีมและเก๋ไก๋ยอมรับดื้ออยากลงคลิปทำให้เกิดปัญหา ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีดราม่าของยูทูบเบอร์สาวอุงเอิง SPD ที่โดนทัวร์ลงอย่างหนักกับปมดราม่าร้อน ซึ่งเธอก็ได้ออกมาขอโทษผ่านทาง IG Story แล้วครั้งหนึ่ง แต่ถูกเพื่อนสนิทของหนุ่มสไปซ์เข้ามาซัดกลับแรงว่าเป็นการขอโทษที่ไม่ตรงประเด็น ก่อนที่ต่อมาค่ะบัญชี TikTok ส่วนตัวของเธอนั้นขึ้นสถานะว่าถูกแบนไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป กระทั่งเมื่อวานนี้วันที่ 6 มีนาคม 2567 อุงเอิงก็ได้ออกมาประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งจากบริษัท Number One พร้อมกับขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ แต่ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้อนตามมาไม่หยุดค่ะ เพราะว่าหลายคนมองว่าคนที่ควรขอโทษมากที่สุดนั่นก็คือยูและเก๋ไก๋ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2567 อุงเอิงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพแชทที่ได้มีการทักไปคุยกับคนที่ได้รับผลกระทบจากดราม่าที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังได้มีการเอ่ยขอโทษยูและครีม แล้วก็เก๋ไก๋ในครั้งนี้ด้วยว่าหลังจากที่เอิงได้ทราบเรื่องในวันแรก เอิงก็พยายามติดต่อเพื่อที่จะขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัว และได้มีโอกาสพูดคุยกันทางแชทจริงๆ และอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีการนำเบอร์โทรของคนอื่น นอกจากของเอิงติดต่อไปจริงๆ และสิ่งนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เอิงเข้าใจผิดว่าตนเองได้ขอโทษและได้พูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว แม้เอิงจะยังไม่สามารถได้พูดคุยต่อหน้ากับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเป็นการส่วนตัว และได้รับการให้อภัยจากใจจริงๆและครั้งนี้เอิงจะขออนุญาตเอ่ยชื่อและมาขอโทษจากใจจริงๆจากสิ่งที่เอิงทำผิดพลาดอีกครั้งนะคะเอิงขอโทษยูและพี่ครีมที่ทำคอนเทนต์ที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเพื่อนและพี่ที่เอิงรักและเคารพ เอิงขอโทษจริงๆจากใจกับการกระทำที่ไม่รอบคอบและคิดไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนพอทำให้เกิดกระแสดราม่าตามมาในภายหลังเอิงขอโทษยูและพี่ครีมนะคะเอิงขอโทษเก๋ไก๋ที่นำคลิปจากช่องของเก๋ไก๋มาใช้โดยไม่ขออนุญาตก่อน และจริงๆได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการของเก๋ก่อนแล้ว แต่เอิงดื้อจะลงคลิปต่อไปทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา เรื่องนี้เอิงผิดเต็มๆ เอิงอยากจะขอโทษเก๋ไก๋จากใจจริงๆอีกครั้งค่ะเอิงขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรเอิงก็ยังยืนยันที่จะน้อมรับทุกความผิดพลาด เพื่อนำมาแก้ไขและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ